ฟังออกจากหู ใครไม่รู้แมงวันตัวเตี้ยๆในบ้าน
กินกะหล่ำเด้อพี่น้อง
แล้วที่เราตรงไหน
ร้อยกะหล่ำ กะหล่ำใส่ถุง ทำงานเด้อพี่น้องเด้อ ผักสดรถพุ่มพวงจ้า เด็กขยันนะเด็กบ้านนี้ขยันผู้ใหญ่ไม่นอนเด็กก็นอนไม่ได้ ต้องช่วยผู้ใหญ่ก่อน เด็กก็ขยันบ้านนี้ขยันทุกคน
เนาะ แจกมาก็ไม่มี หาคน
ต้องช่วยพ่อแม่ช่วยลูกหลานปู่ย่าตายายทำงานก่อน ขยันทุกคนรู้หน้าที่การงานหมด เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ วันหยุดของเด็ก เด็กน้อยไปโรงไม่ได้ไปโรงเรียน
น้องเสร็จแล้วยกกระเพราโหระพาไปโรงรักให้ป้า
พรุ่งนี้ตื่นบ่ายโมงเนาะ
ฮะ กะเพราโหระพาไปโรง
<laughs> แต่ว่ายายบ่ได้ตื่นบ่ายโมงดอกยายก็ตื่น ตีห้า หกโมงคือเก่าล่ะเพราะว่า มีพัก ค่ำตอนเช้า
รู้ใจ
เอากะหล่ำไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย
โหระพา
เอาผักไปกินหลายอย่าง
คนใหม่เข้ามา ชื่อว่าพีพันธ์
หลายอย่างนะคะหลายอย่าง
เขาเป็นนักกีฬาคู่
ผักสดผลไม้สด จากรถพุ่มพวงจ้า
ที่ทีมธนัทน้องของครูออฟไลน์
เนี่ยไม่เบอร์ที่ซื้อตัวใบตรงใบเลย
ต้องไหวตอนไหน
บอ
เขาไม่ได้เป็นเด็กใหม่โทบัสแต่ว่า
ซีซีธรรมดา
เขาอะเป็นพี่น้องกันกับพี่พีเขาชื่อพี
เอาอยู่บ่ธรรมดา
แต่หน้าตาก็เหมือนกันเลย เออโคตรเหมือนกัน ตอนแรกพี่นึกว่าพีพี่นึกว่า
กะหล่ำใส่ถุงนะคะ
เอาหนอกกระเพราของเขาไปนะให้ป้ามาเร็ว
พี่นึกว่าพีใคร
ลองยกมาดิ
รถก็มัด
ก็มันเหมือนกัน
ทำคนละแผนกจ้าทำคนละแผนก
เอ้าก็เหมือนฝาแฝด
ช่วยกันทุกคน
อันนี้ไปเลย
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนายกมาหมดแล้ว
ห้าทุ่มเรียบร้อย
โอ้ยไม่รู้หรอก
นั่นนายกมา
ไป
อย่าเสียงดัง
เอาหัวพาไปโรงรัก
ตาหน้าตามันดูเหมือนกันหมดทุกคนเลย
เออนั่นแหละผักที่มันเป็นใบๆหยิบมาเร็วๆมันร้อน
ขนาด ขนาดเป็นซอยก็ยังมี
เงียบไปเลย
เป็นซอยแล้วก็ยังมีคนมีหน้าตาเหมือนกัน
เอา ยกมา
ผักเยอะแยะเลย แม่กุศลว่าบ้านเป็นโรงงานขายผัก <laughs> ว่ามันโรงงานขายผักแม่กุศลว่า ต้องขยันพี่น้องต้องขยัน ลูกก็มาหอดสี่ทุ่ม เราก็ขนลงมามัด เพราะเขาทำมาจากตลาด ยายก็ทำตะกะลำนี่แหละ
ไม่รู้ว่าทำไมถุงมันเหนียวเหนียวอ่ะ
เขาตั้ง เอาลูก
ถุง
กะลำมันบอบบางเนาะต้องทำใหม่อ่ะ
มันเจ้า เนี่ย เหนียวเหนียว
เหนียวอะไร
เหนียวเหนียวเหม็นเหม็น
ไม่เหนียวหรอก
มาติดถุงอ่ะ
ติดหรอกถุงใหม่ๆ
มือด้วย
ถุงใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แกะออกป้ายแดงเลย เด็กบ้านนี้ขยันทั้งหมดผู้ใหญ่ก็ต้องขยันเด็กน้อยก็ขยันช่วยกัน คนละไม้ละมือ
หยองยกกระหล่ำไปหน่อย กระหล่ำเยอะแล้ว
พ่อช่วยแม่ช่วยปู่ช่วยย่า ช่วยกันทุกคน ห้าทุ่มเสร็จ หกทุ่มขึ้นบ้านอาบน้ำนอนเรียบร้อยคนก็ก็ หกทุ่ม <laughs> แต่ว่ายายบ่หรับหรอกหกทุ่ม ยายสิไปรับทีหนึ่ง
เอาหยองที่ส่งให้ป้าแล้วล่ะ
สิไปรับประมาณทีหนึ่ง
ยกไม้หมดยกลง
ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ
โอ้
ใกล้แล้วหยองใกล้สิแล้วแล้ว
เอาไปเลยหยอง
น้องหยองน้องหยองหมูอ้วน
กะหล่ำ กับกระป๋องน้ำ
หมูอ้วนอุดอุด
ใช่ไหมหยอง หยอง
ไม่เอา ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เหงาเหงา
ไม่เอาเลย นึกว่าเสียงแมว
แล้วมันจะลำด้วยเหรอ
ไม่รู้จะไปพักข้างบน
นี่นี่จะมาอะไร
เนี่ยมัดอะไร
นี่นะ
ทำงานพี่น้องทำงานเขากากลางคืน
ยกขึ้นมานี่
ตื่นมากก็ไปขายรถตีห้าออกจากบ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ตื่นตีสี่ครึ่งตีห้าออกจากบ้านแล้ว รถพุ่มพวง สาก็ได้ ก็ทันสื่อท่านขาย ออกสายรถติด ไปถึงจุดหมายปลายทาง ขยันไว้ก่อนพี่น้องตราบใดที่มีลมหายใจ ตราบใดที่มีลมหายใจก็ต้องขยันสักก่อน ขยันไว้ก่อน
ได้
เราไม่ส่งให้สูง
ตรงแนว
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่